กับสวัสดี สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีงามๆผู้อยู่ทางบ้านพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ใกล้มื้อเกเว้นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านตามหวยรัฐบาล <coughs> งวดวันที่หนึ่งตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี แนวทางของแม่บัวพี่น้อง เอฟ ซี นอนหลายคนหลายคนก็ถามหาหลายหลายพี่น้อง เอฟ ซี ว่า แอดโค้งสุดท้ายตามแนวทางแม่บัวให้เด้อแนวทางเพิ่นยังอยู่หม่องเก่าบ่สินะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้แอดเองเลยสินำพาแฟนคลับแฟนช่องไปฟังแม่บัวเพิ่นเว้าเพิ่นจาว่า รูปแบบแนวทางของเพิ่นงวดนี้สิออกมาลักษณะใดครับพี่น้อง แต่ว่าก่อนจะชมคลิปนี้ฝากน้ำแน่พี่น้องฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทั้งทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางชุดต่องวดแม่บัวเพิ่นต่องวดแม่มีตัวใดในแอดเด้ มี ครับบ่ล่ะพี่น้องเดี๋ยวเด้ออ่านฟังจะค่อยจะข้าวก่อนเวลาจังเฮาจังไปเบิ่งเทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ รูปแบบแนวทางงวดที่ผ่านมาเอางวดก่อนก็ได้พี่น้อง งวดก่อนพุ่น งวดก่อน แม่บัวแนวทางของเพิ่นให้ศูนย์หกมา ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดพี่น้อง ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแต่ว่าออกศูนย์หก แนวทางของแม่บัว เลขหน่อยตัวพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลขสามหาง ทุกชุดทุกงวดจะให้ไม่เกินนี้นะพี่น้องเด้อรูปแบบแนวทางของแม่บัว สำหรับผู้ใดทุนหน่อย วันนี้ห้ามพลาดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสำหรับแนวทางแม่บัว งวดที่สองที่แอดได้สัมภาษณ์เพิ่นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นจะให้มา สองสี่สองห้า สองหกออกหกสองครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่ผ่านมา งวดประมาณนี้ละพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นให้มาก็ได้ รูปแบบแนวทางวันนี้ เพิ่นให้มาตั้งแต่ตอนงวดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ได้บอกได้จ้ากันแล้วล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายคนหลายคนจะเห็นคลิปแล้วแต่ว่า อยากฟังโค้งสุดท้ายพี่น้อง เอฟ ซี อยากฟังโค้งสุดท้ายว่าแม่ทางแม่บัวเพิ่นยังอยู่หม่องเก่าบ่ แนวทางวันนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านแม่บัวให้ตัวไหนมาแอดแม่บัวให้ เจ็ดศูนย์ ไอ้ให้หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สำหรับผู้ใดมักชุดสามตัวแอดได้ถามเพิ่นอยู่เหมือนนั้นว่า พี่น้องเอ้เจ็บแม่บัว ถ้าเฮาจะได้สามตัวเฮาสิเอาตัวไหนใส่จังซี่นะพี่น้อง เพิ่นก็เลยบอกมาว่า <coughs> เอาหนึ่งใส่ตัวแอดเลยว่ะเอาหนึ่งใส่ หนึ่งใส่ก็สิเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์เท่านั้นครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าแนวทางแม่บัวเพิ่นบ่หลายตัวจักเถื่อครับมื้อนี้เขาสิได้บ่ได้ใจกับแม่บัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวสิโทรสัมภาษณ์กันสดๆครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็จะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่นอีกเทื่อนึงว่า เพิ่นจะย้ำตัวไหนเนาะ สัมภาษณ์สดๆทั้งโทรศัพท์พี่น้องเพราะว่าอยู่ไกลกัน <laughs> ฟังไปพร้อมกันพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่บัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแม่บัวครับพี่น้องแม่บัวมาแล้ว
จ้า สวัสดีจ้า ทุกทุกคน
เอฟซี เอฟ ซี ถามหาได้หลายแม่
จ้า โอ้ยสาธุของวันนี้ขอให้เลขเขาแน่เนาะ
<laughs> พ่อได้สั่งสลาซอยกันดีแม่
แมนพ่อได้สร้างศาลาซอยกันแน่
โอ้ แม่บัวสั่งสลาพี่น้องเพิ่นสั่งศาลาซอยวัดใกล้บ้านนี่มันนั่นแม่บัวเนาะ
จ้า
วัดในหมู่บ้านน่ะบ่
วัดอันอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละจ้า
อืมเป็นผู้เก่าแม่บัว
จ้าแม่นเป็นภูมิเก่า
อืม
แต่สมัยโบราณมาพุ่นล่ะภูมิเพิ่นแห้งคือหยังนี่ตัวผู้ใดไปเฮ็ดหยังบ่ดีอยู่หั่นนั่นบ่ยังจักคนดอก
เออ ให้เลขกับแม่น
ให้เลขแม่นแม่นผู้ใดอั่นเขาก็เพิ่นดีเนี่ยเพิ่นนำไปบอกเลขฮอดบ้านตัว
ปัดโต น่าไปบอกฮอดบ้านแล้วจริงแม่บัว
แม่น
เพิ่นสั่งไปฮอดไสแล้วแม่บัวเพิ่นสั่งไปฮอดไสแล้ว
ฮอกกา เท footing แล้วเทคานแล้วล่ะตั้งเสาขึ้นหยังแล้วล่ะล่ะ
อืม อืม ตั้งขึ้นเสาขึ้นเสาขึ้นหยังเลยเหรอเจ๊
กา จ้าขึ้นเสาขึ้นหยังแล้วเรียบร้อย
จะมายังอีกหลาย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 เติบเนาะ
ยังเหลืออีกหลายขั้นตอนอยู่
แนวศาลาไปได้พี่น้องสู่สร้างศาลาซอยกัน
จ้าศาลาหลังใหญ่เสาแปดสิบสี่ต้น
ปัดโท บุญไงตัวนี้แม่นับแม่บัวเป็นบ่
แม่นบุญใหญ่เพิ่นก็สร้างไปเรื่อยๆนั่นล่ะสร้างจนตกทอดฮอดลูกฮอดหลานเหลนล้นหลอนพุ่นล่ะ
อืม <laughs> แนวทางชุดจังหวัดเขาให้มาแม่บัวก็คือ หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เนาะ
จ้าแม่น
แม่แม่บัวฝันยังเพิ่มเติมบ่
โอ้ยฝันดีดีฝันว่าได้ขี่ข้อสร้าง
ฮะ
ฝันว่าได้ขี่ข้อสร้างพุ่นน่ะ
ฝันว่าได้ขี่ข้อสั่ง
แม่นงวดนี้เลขกับเขาอีกแท้ล่ะแน่นอนเลยล่ะ
เออ ขี่ข้อสั่งโอ้ก็ดีตอนเลขเข้าได้ได้แม่บัวน่ะเนาะ
เลขเขาแล้วยังว่าเลขเขาแล้วยังว่า
อ๋อ
งวดนี้เพิ่นก็มาย้ำให้อีกคือเก่านั่นล่ะ
เพิ่นย้ำมาจากไหนแม่บัว
เพิ่นบอกว่าศูนย์หกศูนย์เจ็ดเด้อเพิ่นว่าจังซี่
อืม
แต่ว่ากับศูนย์แปดก็เอาแน่ล่ะอยู่สิว่าพักค่ามันรวยออกศูนย์แปดกับเอาเบิดนั่นล่ะแต่ว่าเฮามาเน้น เน้นนั่นศูนย์หกกับศูนย์เจ็ด
ครับ
เออซื้อไปกลับน้ำนะลูกเอ้ยไผโทรมาก็มีแต่ว่า บ่ได้กลับพนาบนล่าง
<laughs>
ซื้อล่างพนาไปกลับบนล่างเน้นบนกันล่างนะคะ
เลขสามคู่แล้วเนาะแม่บัวเนาะ
แมน
เลขบ่หลายตัวพี่น้อง
เลขว่าหลายโตกะน่าสิย่ำไปย่ำมานะลูกหลานก็ได้ไผโทรมาก็ว่าแต่หนูบ่ได้ซื้อหนูซื้อแต่บนหนูบ่ซื้อเอ้ยหนูซื้อแต่ล่างหนูบ่ได้ซื้อบนว่าลางคนก็ได้
อืม หกสองจะเต็มพี่น้องวัดว่าหัน
แมน
วันนี้ก็ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด มีเพิ่มเติมมาแม่บัวหรือว่าอยู่หม่องเก่า
อยู่หมองเก้าจ้ะอยู่หมองเก้า
เลขบนนี้จะเสียอะไรเตี้ย
จ้าวันนี้ งวดนี้เน้นศูนย์หกเด้อศูนย์หกศูนย์เจ็ด กันมันออกตัวนี้ในแม่บัวกะได้หลายเติบ ป้อนออกพ้นอีกคือเก่า
อืม อ๋อ จัดไปหลายแล้วจัดหนักไปแล้วแม่บัวพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเพิ่นสิสร้างศาลา
เออ
เป็นเจ้าภาพศาลาซอยกันติ
แมน จ้าแมน
วันนี้ หามีโชคมีหมานเพิ่นจะสอบถามไอ้โทรศัพท์แม่บัวเบอร์ไหนฮะ
อันอันเตรียมเบอร์เตรียมเบอร์เด้อเบอร์โทรศัพท์
อ่า
จ้าศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหกพี่น้อง
สองสองห้า
สองสองห้า
หกหนึ่งสี่ศูนย์
หกหนึ่งสี่ศูนย์
จ้าโทรมาเลยแม่บัวยินดีต้อนรับทุกสายคันบ่ได้รับก็แสดงว่าไปเข้าห้องน้ำ
อืม <laughs> แต่ว่าแต่ว่าได้รับก็แสดงว่าของน้ำเลยดิ
จ้า
ห้าโชคห้าหมานผู้ใดอยากสร้างสมบุญใส่กันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสร้างบารมีสร้างศาลาโอ้งานบุญไงได้พี่น้องน้ำน้ำน้ำไม่บัวเนาะ
จ้า จ้าจ้า
ห้าโชคห้าหมานวันนี้สันบอกว่าก็โทรไปสอบถามแม่บัวได้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ห้าโชคห้าหมาน
จ้า
ได้ตัวเลขนะท่านยังอยู่หมองเก่าเนาะแม่บัวเนาะ
จ้าอยู่หมองเก่า
อืมอันฝันว่าเลขฝันว่าขี้ข้อสร้างนี่บ่ได้ตีไปเนาะใหม่จ้ะ
บ่ บ่บ่บ่ตีเป็นแนวใหม่ก็คือหมายถึงว่ามีโชคแล้ว
อืม อ่ะ
จ้า
ขอบคุณขอบคุณแม่บัวครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านย้ำโค้งสุดท้ายแม่บัวครับพี่น้องฟันธงมาแล้วตัวเก่าไม่มีเลขไม่เปลี่ยน อยู่หมองเก่าหมองเดิมพี่น้อง
จ้า
เอฟ ซี ทุกท่านถ้าโชว์เข้ามาจะจะโทรสอบถามเพิ่นเอาเนาะอ่าขอบคุณขอบคุณแม่บัวครับพี่น้อง
จ้า
เอฟ ซี ครับสวัสดีแม่บัวครับแม่บัวสวัสดีครับ
จ้าขอให้โชคดีทุกคนนะจ้าสวัสดีค่ะ
ครับแม่บัวสวัสดีครับ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ก็คือแนวทางของแม่บัวเลขบ่เปลี่ยนพี่น้องเลขบ่เปลี่ยนเลขอยู่หมองเก่า เพิ่มเติมมากก็คือเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่ข้อสร้างเท่านั้นแหละพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ก็คือ เพิ่นก็ว่ามันบ่เป็นตัวเลขดอกแอดมันส่งมาแล้วล่ะตัวเก่าแล้วล่ะเอาว่าอ่าพาพี่น้องแฟนคลับแฟนชอบไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับมีตัวใดแน่ ไปพี่น้องไปเสี่ยงโชค วันที่หนึ่งตุลาครับอ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่คือรูปแบบแนวทางของแม่บัวครับพี่น้อง เบอร์มีเพิ่มเติมด้วยพี่น้องเด้อยังอยู่หม่องเก่าก็จะเป็น เจ็ดศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์ถ้าผู้ใด มักสามตัวก็จะเป็นเอาหนึ่งใส่แล้ววะ ก็สิเป็นหนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งหกศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์เท่านั้นตัวพี่น้องเป็นอื่นไปบ่ได้เนาะเพราะว่าเลขของเพิ่นสองหางเท่านั้นเอ้ยสามสามสองตัว สามคู่เท่านั้นว่าซั่นเราอะเพราะว่าแนวทางเพิ่นให้มา แอดเองนี่ได้ลงลงช่องกับสองวัดสองวัดกับเขาทั้งสองวัดเลยได้พี่น้อง เอฟ ซี เดือนแนวทางพันดีเดินดีอยู่ อ่าฝากไว้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ พี่น้องฝากน้ำแน่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีมากครับพี่น้องครับ